จัดไปครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลุยกันที่ map Sushi Tycoon นะครับ นี่ มาแล้วครับโอ้โหเสียงดนตรีแบบญี่ปุ่นเด้งมาเลยครับเอาละครับวันนี้เรามาอยู่กับ Roblox Sushi Tycoon นะครับใช่หรือเปล่าชื่อ map มันชื่ออันนี้หรือเปล่าอันดับแรกเราต้องโอ้นี่เลยทำเลทองนะหัวมุมนะร้านหัวมุมนี่เปิดร้านของเราขึ้นมาเป็นแบบร้านหัวมุมเออเอามาเข้าตามมาน้องๆทุกคนเอาอันนี้อะไรวะเนี่ย view shop save อ๋อ
ไม่เป็นวะ
มี save แล้วก็มีอ๋อมันเป็นแบบเปิดร้านของเราไงดูร้านคนอื่นดิมีต้นซากุระด้วยโอ้โห แล้วเงินเรามีกี่บาทวะเนี่ยเงินเรา เราดูเงินยังไงเนี่ยต้องดูที่ขวาบนอย่างเดียวเหรอเงิน
น่าจะใช่นะ
เอ่อ S S หนึ่ง ห้าสิบ class อ๋ออันนี้ขายข้าวเปล่าแล้วเนี่ยซูชิอะไรมีแต่ข้าววะเนี่ยขาย <laughs> ปั้นข้าวเปล่าขายแล้วตอนนี้อู้ได้เงินมาร้อยหนึ่งแล้วเอ้า นี่ต้อง drop เป็นแบบพวกทูน่า อันนี้เป็นข้าวนะมีข้าวแล้วก็แปะทูน่าเข้าไปบนข้าวนะครับก็จะขายได้ประมาณเอ่อเท่าไหร่เนี่ยร้อยยี่สิบห้าบาทเออเอาว่ะ แล้วก็มีโนริโนริน่าจะเป็นสาหร่ายนะเอ้ยอะไรเนี่ย อะไรตกวะเนี่ยทูน่าตก ทำไงดีทำไมเนื้อทูน่ามันหล่นลงมาอย่างเงี้ยโอ้ตายแล้ว โอเคไม่มีปัญหา X explore the map to find and unlock more อ๋อเราต้อง unlock ก็ต้องปลดล็อกอย่างอื่นไปเรื่อยๆอย่างงี้โอเคตอนนี้สินค้าของเราก็มีมีข้าวมีมีข้าวมีทูน่าแล้วก็มีสาหร่าย บางอันมันตกแล้วมันจะได้เงินไหมเนี่ยที่หายแล้ว มีแซลมอนด้วยอ่ามีปลาแซลมอนขายได้ละหนึ่งร้อย เหมือนของที่มันหล่นกลางทางแล้วมันไม่ออกอ่ะเนี่ยเหมือนของของที่หล่นกลางทางมันไม่ยอมออกให้ทำไงดีวะ มันไม่ยอมเดินให้อ่ะ เอ้ย เอ้ย เออออกแล้วเว้ยมันบั๊กนะ ของเองเป็นไหมอ่ะ อุ้ย
ไม่นะผมลื่นเลย
อ๋อมันมันต้องไปเตะมันต้องไปเตะทิ้งก่อน <laughs> มันต้องไปเขี่ยทิ้งนะ
โอ้
<laughs> เออโอ้ถึงว่าทำไมเงินช้าจัง โอ้ไปเตะข้าวทิ้งไงเครื่องผลิตข้าวไม่ออกว่ะปิง
เฮ้ยมันทำซูชิได้ด้วย
ปิงโอ้ยพี่เตะข้าวทิ้งไปไหนไม่รู้ว่ะแต่ว่าเครื่องผลิตข้าวมันไม่มันไม่ออกมาตอนเนี้ยชิบหายละอ้าวเนื้อทูน่าเนื้อทูน่ากู เข้าไปดิ เข้าไปเข้าไปเข้าไปเตะ เตะเนื้อทูน่าเตะเตะ เตะเออ ขยับ นิดนึงนิดนึง โอ้โหไม่ยากว่ะ สินค้า สินค้าน้อยมากเนื่องจากว่าหล่นลงไปข้างล่างเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยทำไมร้านเองใหญ่ใหญ่โตมันนี้วะ
นะครับ
โอ้โหมันต้องสร้างอันนี้ก่อนนี่เอง
ซื้อดิครับ เอาใคร
โอ้พี่เข้าใจแล้วพี่ต้องสร้างไอ้ที่กันก่อนนะ เออ save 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 อ๋อต้องสร้างอันนี้เอาไว้กันไม่ให้มันร่วงใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
มันทำซูชิได้ด้วยนะ
เฮ้ย
ไม่รู้ทำยังไง
make sushi เอ้าเอาข้าวมาวางเอาทูน่ามาวางแล้วก็สับเหรอโอ้โหหั่นแล้วเนี่ยหั่นอ๋อหั่น หั่นหั่นหั่นเฮ้ยเมนูทูน่าจัดไปเมนูอะไรโอ้มันทำซูชิได้ด้วยโอ้เจ๋งว่ะทำซูชิได้ด้วยโอเค โอ้ยพี่พี่อยากออกเข้าใหม่วะออกเข้าใหม่ได้ไหมเนี่ยออกเข้าใหม่ไงวะมัน save ไปแล้วมันออกเข้าเข้าใหม่ไม่ได้เนี่ยข้าวมันเด้งหายไปไหนแล้วไม่รู้เนื้อก็ตก
โอ้โห
เออทำทำไอ้นี่ยังไงเนี่ยแบบเองอะที่มันเป็นรั้วสีน้ำตาลอันไหนอะ
ไออันไหนว่า
ที่เป็นเสาอะอุ้ยอะไรวะเนี่ยสปิน
ไอสามร้อยนี่หรือเปล่า
เอออันนี้แหละแจ๋วทีนี้จะได้ไหลลงล็อกสักทีโอ้โห เงินมาเงินไหลมาเทมาแล้วทีนี้ <laughs> อันนี้ใครวะเนี่ยเอ้าไอ้แม่น้ำว่ะแบ็คเลดใครวะเมื่อกี้อันนี้มันมันเป็นมันเครื่องหมายงงๆนี่มันคืออะไรเอาไว้เปิดอะไร
อะไรไม่รู้ไม่รู้อะ
มีชั้นสองด้วยนะเนี่ย coffee coffee โอ้หน้าต่างสวยงามเอ้ยกลายเป็นร้านซูชิแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยอยากได้ แล้วอะไรตอนนี้มีเงินอยู่พันเจ็ดมันมีเครื่องผลิตไอ้นี่ด้วยซัมเบอร์คุซัมเบอร์มันคืออะไรวะ คุซัมเบอร์ได้ได้โอ้โหห้าพันเนี่ยแพงชิบหาย ดากอน coffee machine มันทำเงินได้ไหมเองสร้างหรือยัง
ยังไม่สั่ง ใคร
coffee machine
เอา
เอาโอ้ยเข้าไม่ได้เว้ย
ได้
ก็เข้าบ้านคนอื่นไม่ได้นะโอ้ เป็นแบบส่วนตัวมากเลยเข้าบ้านคนอื่นไม่ได้เออดีดีดี
เอ้าทำไมผมเข้าได้หรือว่าต้องซื้อหรือเปล่า
อ๋อต้องซื้อไอ้สีแดงใช่ไหมที่แบบปิดไม่ให้คนอื่นเข้าโอ้ได้นะ <laughs> ไปทำซูชิดีกว่า ตั้งชื่อเมนูวันนี้ เอาอะไรเอาข้าวเอาข้าวลงก่อนปึ๊บวางข้าววางสาหร่ายแล้วก็วางแซลมอนแล้วก็ปั้น นี่ปั้นเลย ปั้นไปเออ เรียบร้อยชื่อเมนูว่าเออแซลมอนปั้นสาหร่ายนะเออเอาเลยแซลมอน แซลมอนปั้นสาหร่าย ข้าว ปั้นแซลมอน ข้าวปั้นซอมอ ปั้นซอมอ อ่านี่เลยครับสุดยอดเมนูของเราใช่ไหมแล้วมันทำเมนูปั้นมันปั้นไปแล้วเอาไปทำอะไรอ่ะ
มันจะมีคนมาหาไอเนี่ย
ปั้น วางข้าว
ต้องซื้อโต๊ะก่อนมา
มันต้องหั่นแล้วเนี่ย เออเรียบร้อยเมนูอะไรทีนี้
ไอซื้อนี่ก่อนเนี่ยโต๊ะเนี่ย
เอามันต้องซื้อโต๊ะก่อนเหรอ
ใช่แล้วก็เอาไอเนี่ยมันจะมาจะมากินมั้ง
อ๋อแล้วก็เอาแซลมอนมามาโอ้โหไม่รู้ว่ะวางสาหร่ายแล้วก็วางไอ้นี่แล้วก็โล โลเลย โลปึ๊บเรียบร้อยนี่ไลบอนากิริ บอล สาหร่าย ป่า เอาอ๋อนี่มันจะมาวางที่ตรงนี้เหรอใช่ไหม
แอดต้องเอ้ยซื้อเก้าอี้ด้วยเนี่ย
เอาซื้อเก้าอี้ในในเก้าอี้นี่เหรอ
ก็กดไอตัวเนี้ยตัวที่มาอยู่หน้าร้าน
อะไรวะไหนไอ้นี่เหรอ
เนี่ยเออ
อ๋อมันมามันมานั่งโต๊ะใช่ไหม
อ่ะ
อ๋อมากินมันสั่งอะไรเราก็ต้องทำมันนั่นเหรอ
บอกอะไรเนี่ยบอลสาหร่ายโอ้
อ๋อมันอยากได้บอลสาหร่ายอู้บอลสาหร่ายเอ้ยอยากกินอะไรแบบนี้อย่างนั้นเหรอบอลสาหร่ายทำไงวะอ๋อเอาสาหร่ายลงแล้วก็แซลมอนแน่เลยนี่บอลสาหร่ายเสิร์ฟให้ลูกค้าเลยเนี่ย นี่ปั้นปุ๊บเรียบร้อยบอลสาหร่ายไหนอะพอเราทำเสร็จแล้วไงต่อ
เอากดให้มันกินได้ไหม
อ๋อนี่ไงเอาให้มันกินได้แล้ว โอ้ โอ้เจ้าอะ
ลูกค้ามาลูกค้ามาเรื่อย
เจ้าเลยนี่ทำบอลสาหร่ายให้ลูกค้าเออใครมานั่งเนี่ยเอาหลวงพี่
ๆเฮ้ยมาแล้ว
อ้าวหลวงพี่มันไม่ได้นะมันมันเลยเวลาฉันเพลแล้วนะเนี่ยโอ้ย จะมากินซูชิได้ไง ไม่ได้นะหลวงพี่ทำงี้นะเอาลูกค้ากินอิ่มแล้วหายไปเลยบอลสาหร่ายโอ้มีเมนูเดียวนะร้านเรามีเมนูเดียวง่ายมาก ใส่แซลมอนจากนั้นก็โล โลปึ๊บซับ นี่ <laughs> มันมีอะไรให้อัพเอกอัพเกรดอีกไหมเนี่ยแบบที่เราจะได้เงินเพิ่มอ่ะ ชั้นสองเออว่ะชั้นสองเงินมีกี่บาทเนี่ยอุ้ยมีตั้งเยอะ โอ้โต๊ะนั่งชั้นสองนะ โอ้โหยังรู้ มีโต๊ะนั่งชั้นสอง เอ้ยใครเข้ามาเปียกเฮ้ยได้เลยโดนขังนะแบบนี้เดี๋ยวขังนะซื้อประตูขังไงวะเนี่ย เออต้องขังคนไว้ซะหน่อยแล้วอุ้ยขังตัวเองด้วยเข้าไม่ได้ชิบหายแล้วตัวสูงเกินโอ้ยอ๋อ
โอ้
นั่งไม่ได้ตัวสูงเกินต้องโดดเข้าบ้านตัวเอง โอ้ตายแล้ว โอ้ยอย่างงี้โอ้มันไปนั่งข้างบนว่ะไอ้พวกนี้โอ้โหบอลสาหร่ายนะอันนี้เอาอะไรเนี่ยบอลสาหร่าย โล
เอ้ยแอดเหมือนเหมือนมีคนเข้าดิสมาจะจะมาเล่นด้วยมั้ง
เปลี่ยนเมนูก่อน ทูน่าข้าวปั้นทูน่าเขียนเมนูใหม่เป็นข้าวปั้นทูน่ากันข้าวปั้นทูน่า ซับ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  ข้าวปั้นทูน่าข้าวปั้นทู เออข้าวปั้นทูแค่นี้ก็พอแล้ว
แอดแอดมีมีคนจะเข้าดิสมาด้วยอ่ะคนอยู่ข้างล่าง
ไป
เอ็กเทน เนี่ย เอ็กเทน
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ทำเมนูข้าวปั้นก่อน
เฮ้ยมันสั่งกาแฟด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยสาหร่ายอะไรเนี่ยสาหร่ายปั้นข้าวเหรอเฮ้ยสาหร่ายข้าวทูน่าโอ้โห
เอากาแฟมา
ทูน่าโลโนริสาหร่าย ข้าว สา สลายข้าวทู <laughs> สลายข้าวทูน่า <laughs> เขียนชื่อเมนูอ่า อันนี้เลย ข้าว สลาย ม่อน ข้าวสายแซอ่าเนี่ยข้าวสายแซจัดไป เมนูพิเศษกินอะไรมีหมดทุกเมนู ไหนอะ โอ้ เมนูเริ่มเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเนี่ยเอ่อร้านเราขาดเมนูอะไรวะเนี่ยวางแซลมอนก่อนแล้วก็อะไรแซลมอนนี่ได้เลยเหรอเนี่ย อู้ แซลมอนสด แซลมอนสด นี่เมนูชื่อเมนูแซลมอนสดไปครับ เชิญเลยลูกค้าลูกค้ามากินแล้วก็ออกไปเลยอ่ะเอาละครับจัดไปโอ้ มีหลายเมนูนะต้องคิดเมนูใหม่ๆแล้วร้านเรา มีเมนูอื่นบ้างนะอะโวคาโดเหรอเพราะว่าอะโวคาโดมันต้องทำอะไรได้แน่เลยเดี๋ยวนะทิ้งทิ้งทิ้งเอ่อ คิดค้นเมนูใหม่กัน ทิ้ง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 ข้าว ข้าวโอ้ยข้าวทูน่าเหรอวะเนี่ยอะโวคาโดมันเอามาทำอะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ไง โอ้ยแจ่มเลยว่ะเฮ้ยโอ้โหแจ่มนี่เมนูแบบสุดยอด
ครับ
เมนูใหม่นะเนี่ยข้าว สาอาโวสุขภาพ นี่คือเมนูสุดจะคิดได้ เป็นเมนูที่แบบไม่มีร้านไหนแน่นอนเมนูนี้เอาคิดค้นแบบสูตรพิเศษ กินอะไรแซลมอนสดจัดไปเอาลูกค้าแดกแซลมอนสด <laughs> มาร้านทั้งทีมากินแซลมอนสดโอ้ยลูกค้าไม่ไหวเลยลูกค้าได้เงินกี่บาทเนี่ยลูกค้ามากินเนี่ย เช็คบิลอัปเกรดร้านกัน เอามีตู้หยอดเหรียญด้วย โอ้
ตู้ตู้เป็นตู้กาแฟ
ดื่มกาแฟ แซบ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  โอ้ชงกาแฟดื่มนะสำหรับพนักพนักงานนะ coffee เอ้าเอาละครับโอ้ ต้องเอา coffee มาเสิร์ฟด้วยนะอันนี้เอาอะไรเนี่ยแซลมอนสด อันนี้สาหร่ายลูกค้าเริ่มเข้าแล้วตอนนี้ร้านแบบดีขึ้นซอยถั่วเหลืองอันเนี้ย อ๋อ ถั่วเหลืองถั่วเหลือง แล้วแต่ตามลูกค้าต้องการ บริการอย่างนี้โอ้มีวาซาบิด้วย วาซาบิ
เอ้ยแอดดึงคนข้างล่างนั้นไหมเขาอยากคุย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บนึง พี่ขอทำอะไรก่อน อ้าวมีห้องกั้นด้วย โอ้มีรูปสไตล์ญี่ปุ่น อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอังคาซอยซอสจัดไป สาหร่ายทูน่าจัดไปมีซอสซอสถั่วเหลืองมันเอามาทำอะไรวะซอสถั่วเหลืองวะข้าวสาหร่าย ไฟข้าวไฟข้าวเอ้ยเพื่อสุขภาพนั่นเนี่ยอันนี้ของเพื่อโอ้มันยังขาดเมนูอีกประมาณสี่อย่างมั้ง เมนูที่เรายังคิดค้นไม่ได้นะ
โอ้
ตัวเองได้ยังอ่ะเองได้กี่อันแล้วมันมีเมนู
ได้สามอัน
เสิร์ฟกาแฟก่อนอ่ะกาแฟดื่มเข้าไป ลูกค้าเข้าเยอะเว้ย วาซาบิ เอาไป โอ้ร้านขายดีมากเลยมีเมนูเยอะก็ยิ่งดีไปตกแต่งหน้าร้านดีกว่าลูกค้าไม่ค่อยเข้าอุ้ย โอ้เข้าร้านตัวเองไม่ได้ทำไงเนี่ยตัวละครตัวสูงเกินเนี่ย ว่าจะโดดโดดออกไปนี่กลับเข้ามาไม่ได้เนี่ย โอ้ตายแล้ว เอา มีเมนูด้วยนี่เมนูนะมีสาหร่ายทูน่าแซลมอนสดนี่มีทุกอย่างนะครับดูนี่ต้นปลูกต้นซากุระด้วยนี่เออมีไฟโอ้ สุดยอดโอ้ร้านแบบได้ร้านโอ้โห คุณภาพ ร้านคุณภาพแต่เข้าร้านตัวเองไม่ได้นะตอนนี้ตัวสูงเกินว่าอะไรเดินเข้าร้านตัวเองไม่ได้ ทำไงดีปีนนะปีนร้านตัวเองแล้วทีนี้ มาแบบ เอ้ยเอ้าทะลุเข้ามาได้เฉยว่าจะใช้งัดอาชีพเก่ามาใช้ซะหน่อย อุ้ย
มันมีชั้นสองเนี่ยโอ้โห
ไอ้นี่แต่งตัวเท่มากเลยวะ Coffee Coffee เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟต้องคิดค้นเมนูใหม่ๆด้วยนะเนี่ย อืมไอ้พวกนี้มันจะทำอะไรได้วะวางเนื้อปลาแซลมอนลงแล้วก็ไม่ได้นะแบบนี้ ของที่จะเริ่มได้จะเป็นพวกทูน่าทูน่าสดไม่เคยทำนี่หว่าอ๋อ ทูน่าสด นี่รายการอาหารร้านเรามีหลายอย่าง คิดคิดค้นเมนูอยู่ทุกวันสาหร่ายทูน่าสาหร่ายข้าว อะโวคาโด ปั้นเลย เมนูนี้น่าจะไม่เคยทำอ๋อสาหร่ายข้าวอะโว สายข้าวอะโว นี่เมนูสุดจะคิดได้เมนูสุดจะคิดได้เอาคอซอสซอสอะไรวะซอสซอยซอสจัดไปซอสถั่วเหลืองสาหร่ายทูน่า ซอสจัดไป ลูกค้าคนนี้นั่งนานมากเลยวะ เฮ้ยพี่ขาดอีกเมนูนึงอ่ะมันคืออะไรวะขาดอีกอย่างเดียว
ไม่รู้อะ
เมนู
ต้องหาต่อไปนะพยายามหาอยู่นะ
เมนูที่ยังไม่ถูกคิดค้นขึ้น โอ้โหรูปปั้นมังกรเอามาทำไมวะเนี่ยโอ้โหร้าน หรูนะหรูหรา เดี๋ยวคิดค้นเมนูก่อนเอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยไอ้กล่องเนี่ยสงสัยมานานละลองเปิดดูสิ มันคืออะไรเฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่รู้ สุ่มของต่อไป เฮ้ยอะไรกันเนี่ย นี่มันคืออะไรเอามาหมุนเล่นโอ้ จานบินอ้าวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจานบินอ้าวจานบินตก โอ้โหเอามาเพื่ออะไรวะเนี่ยบินไปปิ้ว โอ้โห นี่คือแบบของที่มันเอามาให้เล่นแล้วเนี่ยโอ้ตายแล้วตายแล้ว แบบนี้ก็มีเลยยอมเลยมันก็จะเท่เกินไป ลูกค้าเข้าเยอะมาก เอ่อเมนูสุดท้ายมันต้องเริ่มจากข้าวแล้วก็อะไรสักอย่างแน่เลยข้าวแซลมอนข้าวแซลมอน ตอนนี้มีเมนูอะไรบ้างวะ โอ้โหตกแต่งร้านได้อย่างสวยงามมุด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 ออกไปมุดออกไปเอ้ยออกจากร้านตัวเองไม่ได้เนี่ย จบเลย
ตัวสูงเกินนะ
อวสาน อวสานตัวสูง เฮ้ยได้แล้วได้
อ๋อ
มีพวกข้าวปั้นมีแซลมอนสดทูน่าสดบอลสาหร่ายมีบอลสาหร่าย บอลแซลมอนแล้วก็บอลทูน่าข้าวสาหร่ายแซลมอนขาดข้าวสาหร่ายทูน่าเออ ขาดข้าวสาหร่ายทูน่า ข้าวสาหร่ายทูน่าวาซาบิเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง ข้าวสาหร่ายทูน่า จัดไป ครบแล้วมั้งเนี่ยเมนูทางร้านข้าวทูน่าข้าวแซลมอนข้าวสาหร่ายทูน่าโอ้โหครบเลยแจ๋วตรงนี้ข้าวอะโวคาโดสาหร่ายข้าวหน้าข้าวแล้วก็แซลมอนปั้นเลย เอ้ยเมนูเยอะมาก ครบนี่ไงเมนูใหม่มาอีกแล้ว สาหร่ายข้าว แซลมอน แซลมอนสดทูน่าสด ข้าวใส่ทูน่าอันนี้ ข้าว ใส่แซลมอน จัดไป ลูกค้าต้องการวาซาบิ ข้าวปั้นทู เอาไปซอส ข้าวปั้นทูน่า เอาไป วาซาบิส่งให้ลูกค้าโอ้โห สุดยอด กดร้านพี่แบบว่าเมนูเต็มแล้วว่ะเมนูครบเอ้ยนี่ไงเมนูครบจริงด้วย เรียบร้อยเป็นร้านซูชิที่สมบูรณ์แบบนะเมนูครบแล้ว ซอยซอส ก็มีเงินตั้ง หกพัน มันมันมีชั้นต่อไปด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย The Quest for Sushi โอ้มันคืออะไรมันคืออะไรนี่อ๋อได้เหรียญได้ได้เหรียญกล้าหาญมาครบเลยอันนี้ Quest for more อันนี้อะไรเนี่ยโอ้เหรียญทองของร้านว่ะอันนี้เป็นห้องเก็บเหรียญทองประจำร้านเรานะครับโอ้สุดยอดไปเลยนะ เป็นไงร้านมิชลินสตาร์นะได้ได้ห้าเหรียญทองสุดยอดเลยมิชลินสตาร์ห้าดาว โอ้โหแจ่ม อันนี้ข้างนอกมีอะไรให้อัปเกรดไหมนะเฮ้ยเฮ้ย ข้างในแบบอัพจนหมดแล้วอะไม่มีอะไรให้อัพแล้ว เหลือข้างนอกนี
เฮ้ยพี่ม่อไซค์
โอ้ที่จอดรถนี่มาเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ขี่มอเตอร์ไซค์โอ้แบบได้นะ
เฮ้ยเอ้า
มันก็เท่เกิน ขี่มอเตอร์ไซค์นะหลวงพี่แบบสด สดจัดยกล้อมอเตอร์ไซค์ยกล้อ ขี่ข้ามหัวคนนี่เอาว่าใครอยากได้มอเตอร์ไซค์กดเนี่ย ใครอยากได้มอเตอร์ไซค์เอาตรงนี้ได้ไหมเนี่ยมอเตอร์ไซค์เอาตรงนี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้เหรอ
ไม่น่าได้น่าจะได้เจ้าของคนเดียว
อ้าว มันได้แค่เจ้าของโอ้หมดแล้วอ่ะตอนนี้อัพแบบอัพจนเต็มหมดแล้วอ่ะโอ้โห
ทำหมดนะ
แล้วแล้วเราก็มาถึงจุดสูงสุดในการเปิดร้านซูชิ นะครับมันก็เท่เกินร้านซูชิ <laughs> โอ้ตันแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วเนี่ยตอนนี้มันตันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาปีนบ้านโอ้ปีนบ้านตัวเองแล้ว จบจบสูตรนะก็เดี๋ยว เราไปเล่นแมปอื่นกันดีกว่า อ่ะสำหรับแมปนี้ก็ พักเลย <laughs> พักยาวก็คงจะไม่ได้กลับมาเล่นอีกนะเพราะว่ามันมันตันแล้วนะ อันนี้มันตันแล้วมันมันมาได้แค่นี้อ่ะ อืม
เฮ้ยเอามาไงวะน่ะ
เฮ้ยใครขี่รถเข้ามาเนี่ย
<chuckles>
โอ้ ไหนดึงเข้าดิสมาหน่อยอ๋อว่าไง ฮัลโหล
อ่ะ
ได้เล่นด้วยกันอยู่ไหมเนี่ย ไอ้หลวงพี่หลวงพี่โอ้ขับรถเข้ามาได้ไงครับเนี่ย หลวงพี่ไม่เอาดิ ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ไง ไม่ได้นะครับขับออกไปครับ <laughs> เข้ามาเข้ามาร้านผมลูกค้าหนีหมดได้อย่างนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ขอ ปิดเอ่อแมปนี้ไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปเล่นแมปอื่นกันดีกว่าไป โอเค
ตัวสูงเกินนะ ตัวสูงเกิน
มันแบบคือร้านนี้มันตันแล้วอ่ะมันเป็นร้านที่แบบว่าเทพแล้วอ่ะไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะ เออ ไปทำร้านอื่นดีกว่ามันมีร้านอย่างอื่นไหม ไอ้ร้านซูชินี่เขาท่าไหม ได้รางวัลอุ้ยนี่ไงได้รางวัลครบแล้วนี่ไงหกดาวมิชลินสตาร์หกดาว
เอ้ย
มันเต็มเก้าดาวนะมัน
ว้าว
<laughs> มีแบบว่าเหรียญกล้าหาญเหรียญทองนะโอ้โห
เอ้ยเหมือนมันมีตกปลาด้วยนะแอปตะเกีย
ทองทุกอย่าง มีตกปลาด้วยเหรอ
ใช่อยู่ข้างนอกอ่ะ
มัน
เนี่ยเนี่ยคนข้างล่างอ่ะแอดไอคนไอผิวสีดำอะไรน่ะ เนี่ย
ไหน อ้าออกไม่ได้ตัวสูงเกิน
เนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ย
ไหนตกปลาอุ้ยนี่เหรอ
เอ้ย เห็นป่ะแอด
เนี่ย
เฮ้ย ทำไงอ่ะ
ไงเอาจากตรงนี้
มันยังไม่รู้ตกไง
เฮ้ยนี่ไงตกปลา เอ้านี่ไงตกปลา เวียงเบ็ดลงไป
ตกคนเปล่า
เวียงเบ็ดลงไปแล้วก็ดึง ดึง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 เอามาพันกับต้นซากุระ <laughs> ทำไปทั่วแล้ว <laughs> โอเค ไปเปลี่ยนแมปดีกว่าเรา
ปะ
ไป
ไป